เนี่ยก็น่ารักนะพี่หมอก็สั่งไหมจากชาวบ้านมาใช่ป่ะ
อืม
แล้วก็เอามาแบบดัดแปลงอย่างเงี้ยแล้วก็มาทออย่างเงี้ยแล้วก็มาขายมันก็ต่อยอดธุรกิจอย่างเงี้ยแล้วคนมาซื้อผ้าที่ทอเสร็จอะก็เป็นชาวบ้านที่ขายไหมตั้งแต่ตอนแรกไง
อืม อืม
แล้วก็ตำราอัดยายซื้อขนมยาย
ป้าเดินมาอุ้ยสวยจังเลยหนู ป้าอยากได้สักผืนแต่ป้าเป็นคน ปลูกไหมเอง
อัดยายซื้อขนมยายเนี่ยไปอัดยายขายขนมอ่ะยายผมว่า
ยายเจ็บนะ ซื้อขนมยายเดี๋ยวนี้ไม่ได้ยายแจ้งตำรวจนะ
เสือกไปอัดยาย ซื้อขนมยายเลยไม่ใช่ยายไปแจ้งตำรวจ
เหมาไปเลยเนี่ยทั้งเข่งเลย ไม่เป็นเรื่องถึงตำรวจนายหนู
เราบอกเอาวะเอาวะก็ได้ค่ะคุณยายค่ะแล้วงั้นเดี๋ยวเอานมใส่ไส้ก็ได้ทั้งหมดเลย
เลยเรียกว่า
อัดยายซื้อขนมยาย
เป็นข้อคิด
ใช่อย่าไปอัดยาย
ว่าเราจะทำใครใครเจ็บเราต้องให้ประโยชน์เขาด้วย
อย่า นี่ยายนี่แน่ใต้
ไอ้หนูยายเจ็บนะ อย่าฟ้องตำรวจนะ ซื้อขนมยายเหมาไปหมดนะ ไม่งั้นเรื่องนี้ถึงตำรวจแน่เลย ฮะ
ก็ได้ยายใจยายแจ้งตำรวจนะ ที่มาของอัดยายซื้อขนมยาย
ไอ้หนูยายเจ็บ
เลือดอะไรยายไหลยายไม่แคร์เลย
เด็กข้างบ้านก็เลยมาเห็น
ยายน้ำยายยายไหลย้อย เว้ยมันถูกเลยเว้ย ยายน้ำลายยายไหลย้อย
กวนตีนไหนยายกวนตีนชกอีกรอบ
ไอ้หนู
อ้าวชกกูอีกแล้ว ซื้อเลยรอบนี้เป็นขนมฟักทอง
เทคนิคการขายของให้หมดของยายยายไปกวนตีน คนผ่านไปผ่านมาให้เขาทนไม่ได้ให้เขาอัดยายก็เลยต้องซื้อขนมยาย
ก็เลยต้อง โถ
คนอื่นขายทั้งวันยายยอมเจ็บตัวกับสองมุมปากหมดแผงแล้ว
ที่บ้านยายมีฟันปลอมอยู่10 ชุด